แฮชแท็กอันดับหนึ่ง แฮชแท็กกษัตริย์มีไว้ทำไม กับ สี่ ผู้โดยสารพิเศษ TG เก้าสองห้า จากเยอรมัน เมื่อวานนี้มีเรื่องราวในโลกทวิตเตอร์ เมื่อแฮชแท็กกษัตริย์มีไว้ทำไม ขึ้นสู่อันดับหนึ่งของโลกทวิตเตอร์ เมื่อเวลาเที่ยงคืนสองนาทีของวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองห้าหกสาม เกิดอะไรขึ้นกับเรื่องราวดังกล่าว ทำไมแฮชแท็กนี้ถึงพุ่งแรงขึ้นสู่อันดับหนึ่ง เมื่อไปดูใน Google Search พบว่าแฮชแท็กกษัตริย์มีไว้ทำไม มีการค้นหาใน Google Search จำนวนมาก มียอดค้นหาใน Google Search สูงถึง ห้าล้านสี่แสนหกหมื่น ครั้ง สำหรับแฮชแท็กกษัตริย์มีไว้ทำไม และเรื่องราวที่เกิดขึ้นอีกเรื่องหนึ่ง เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องก็คือเรื่องราวของ สี่ ผู้โดยสารพิเศษของ TG เก้าสองห้า จากเยอรมนี ที่เป็น สี่ ผู้ติดตามกษัตริย์วชิราลงกรณ์ที่ได้ติดเชื้อโควิด และถูกส่งตัวกลับจากเยอรมนีด้วยเที่ยวบิน TG เก้าสองห้า นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นของโลกทวิตเตอร์ เราจะไปดูรายละเอียดกันนะครับ จุดเริ่มต้นของเรื่องราวดังกล่าวเกิดจากการที่รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์พิชิตลิขิตสมบูรณ์ จากคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ได้โพสต์ เมื่อเวลาประมาณ สามทุ่มของประเทศไทย โดยได้โพสต์ว่านาทีนี้โลกทวิตเตอร์เดือดมาก หก แฮชแท็กอันดับแรกเป็นเรื่องการเมืองทั้งหมด ตั้งแต่ท้องฟ้าลงมาถึงใต้ถุนบ้าน แฮชแท็กโลกทวิตเตอร์ แฮชแท็กโลกทวิภพ แฮชแท็กทวิตเตอร์ แฮชแท็กโควิด สิบเก้า แฮชแท็กไวรัสโคโรนาแล้วก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นมาสอบถามอาจารย์พิชิตมีรายละเอียดว่า Google Tweet คำว่าเทรนดูก็ได้เลยไม่ต้องสมัครนะคะทุกท่านรักษาตัวเองด้วยนะคะ อาจารย์พิชิตบอกว่าสมัครแล้วตามอ่านเฉยๆก็ได้นะครับ ได้เห็นรายละเอียดใครคิด ใครรู้สึกยังไง อีกท่านหนึ่งบอกว่าลองไปเช็คดูแล้วดุเดือดจริงๆ confirm อีกท่านหนึ่งบอกว่าหวาดเสียว เราไปดูรายละเอียดกันนะครับว่าเรื่องราวนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง แฮชแท็กกษัตริย์มีไว้ทำไม ขึ้นสู่อันดับหนึ่งเมื่อเวลาเที่ยงคืนสองนาทีของวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองห้าหกสาม มีคนติดแฮชแท็กนี้พร้อมแสดงความเห็นกันมากมายอาทิเช่น พื้นที่ของประชาชนแคบลงทุกวัน ประชาชนเดือดร้อนในวันที่เกิดวิกฤต ในขณะที่ชนชั้นนำเสวยสุขต่อเนื่อง รัฐบาลก็ใช้นโยบายคุมคนด้วย ศาสนา การศึกษาเพศ แต่ประชาชนส่วนหนึ่งตื่นรู้แล้ว สี่สิบ ไม่ต่างกับ เก้า ไม่ต่างจาก แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไม่เคยทำอะไรให้ประชาชนเป็นคนที่เท่าเทียม แฮชแท็กกษัตริย์มีไว้ทำไม แล้วก็มีคนโพสต์ว่า Kingdom ค่ะ สนุกนะคะ แฮชแท็กกษัตริย์มีไว้ทำไม พร้อมกับมีแคปชั่นภาพว่า กษัตริย์ที่ดีต้องอยู่เคียงข้างประชาชนในยามที่วงเล็บประชาชนลำบาก อาจจะเป็นเพราะความรู้สึกของประชาชนในเวลานี้ก็ได้นะครับว่าถูกทอดทิ้ง ท่านต่อไปนะครับ อยู่ภายในใจเป็นหมื่นคำ แฮชแท็กกษัตริย์มีไว้ทำไม พร้อมกับมีแคปชั่นภาพว่า ทำไมไม่พอเพียง แล้วก็มีคนยืนอยู่บนกองเงินกองสมบัติ ชี้ลงมาด้านล่างที่มีประชาชนถือป้าย สามร้อย บาท ท่านต่อไปนะครับ อดีตอาจติดคุกเพราะพูดเรื่องแบบนี้ แต่ตอนนี้ดูเหมือนทุกคนมีมีฟีลประมาณว่าเธอพูดได้ฉันก็พูดได้ สรุป ถกประเด็นนี้กันจนขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งเนี่ย จริงๆแล้วถ้าเราลุกฮือและต่อต้านระบบนี้ด้วยกัน มันต้องมีสักวันที่จะล้มได้ แฮชแท็กกษัตริย์มีไว้ทำไม อีกท่านหนึ่งบอกว่า บัลลังก์ที่มั่นคงคือบัลลังก์ที่นั่งในใจคนไทยทุกคน รัชกาลที่เก้าจะสถิตอยู่ในดวงใจตราบนิจนิรันดร์ แฮชแท็กกษัตริย์มีไว้ทำไม แต่พระองค์สวรรคตไปแล้วนะครับ อีกท่านหนึ่งบอกว่าปรบมือให้ประวิน แฮชแท็กมีไว้ทำไม พร้อมกับมีแคปชั่นของประวินชัชวาลพงษ์พันธ์มีรายละเอียดว่า อีกะละแม อีชะนีงมงาย หมอทำงานแทบตายสู้ไวรัส แต่มึงเสือกมาบอกให้คนไทยไม่ต้องกลัว เพราะเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองมาก มีพระโพธิสัตว์ มีพระเจ้าอยู่หัว เราจะผ่านมันไปได้ อีหาลาก จับอีดอกนี่ห้อยพระ แล้วเอาไปอยู่ห้องเดียวกับคนไข้ไวรัส ดูซิมันจะติดไหม เก่งนัก ไร้สาระชิบหาย อีดาราสลิม ไวรัสจะกินปากมึงก่อนส่วนอื่น อ๋อ พระเจ้าอยู่หัวของมึงคงมาคุ้มครองมึงไม่ได้ เพราะเขาคุ้มครองราษฎรเยอรมันอยู่ อีง่าว แล้วก็ท่านต่อไปนะครับ มีไว้ให้เราจ่ายภาษีแพงๆ ใช่ไหมครับ เราเคยเซฟเงินไว้มันจริงหรือเปล่า แฮชแท็กกษัตริย์มีไว้ทำไม พร้อมกับมีแคปชั่นภาพว่า จำไว้ว่าพวกเธอมีหน้าที่แค่จ่ายภาษีให้เขาเอาไปซื้อ จุดจุดจุดเท่านั้นแหละ ท่านต่อไปครับ แฮชแท็กกษัตริย์มีไว้ทำไม ถ้ามีแล้วเพิกเฉยไม่แก้ไขปัญหาก็อย่ามีเลยมันเปลืองภาษีประชาชน อีกท่านหนึ่งครับ No God or King only man Andrew Ryan แฮชแท็กกษัตริย์มีไว้ทำไม พร้อมกับมีแคปชั่นว่า No God or King only man ไม่มีพระเจ้าไม่มีกษัตริย์ มีแต่คนที่เท่าเทียมกัน ปวินชัชวาลพงษ์พันธ์ทวิตว่า แฮชแท็กกษัตริย์มีไว้ทำไม ดิฉันเคยถามคำถามนี้ไว้หลายปีมาแล้ว แล้วก็มีคน ติดแฮชแท็กกษัตริย์มีไว้ทำไม แล้วก็มีแคปชั่นของปวินชัชวาลพงษ์พันธ์ มีรายละเอียดว่า ดิฉันเห็นนางมาตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะ ความสามารถจริงๆไม่มี แต่เพราะเป็นลูกเจ้า บ่าวไพร่เลยสอพอว่าเก่งเหมือนโคตรเหง้าสักราช ตีแบดก็แพ้ทุกแมตช์จะขี่ม้าก็ต่อแตะ จะเป็นแฟชั่นนิสต้า แต่ก็ลอกงานคนอื่นมา แถมลากข้าราชบริพารในวงการแฟชั่นมาช่วยออกแบบ เวลาออกสื่อพยายามบอกว่าติดดินเป็นเจ้าก็ถูกวิจารณ์ได้ เอาจริงๆ คันจัดถึงขนาดเปิดแอคหลุม ตามจิกหัว ทะเลาะกับไพร่ตลาดพลูเรียงตัว สันดานเป็นอย่างไรยังพอให้อภัย แต่เอาเงินภาษีไพร่ตลาดพลูที่ตัวเองด่า จำนวน สิบสาม ล้าน มาสนองตัณหาด้านอาชีพตัวเอง ผลิตเสื้อขายด้วยต้นทุนจากภาษีประชาชน แต่พอมีรายได้เก็บเข้ากระเป๋าตัวเอง บอกตรงๆ สะอิดสะเอียน อีเจ้าหญิงปลวก แฮชแท็กรันเวย์ประชาสงเคราะห์ นี่คือเรื่องราวของ แฮชแท็กกษัตริย์มีไว้ทำไม ส่วนอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของ สี่ผู้โดยสารพิเศษ TG เก้าสองห้า จากเยอรมนี แอนดรูว์ แมคเกเกอร์ มาเชล ได้ทวิตว่า สี่สตาฟของสำนักพระราชวังของกษัตริย์วชิราลงกรณ์ในเยอรมนี ได้มีอาการติดโคโรนาไวรัสถูกส่งกลับประเทศไทย แรงข่าวยืนยัน พวกเขาได้ขึ้นเครื่องบิน TG เก้าสองห้า ในมิวนิก เมื่อตอนบ่าย และกำหนด landing ที่สนามบินสุวรรณภูมิเวลาตีห้าสิบห้านาทีของวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม ไม่ค่อยชัดเจนว่าลูกเรือและผู้โดยสาร ได้รับคำเตือนหรือไม่ว่ากำลังนั่งอยู่กับผู้ติดเชื้อ สี่คนนี้ได้รับอนุญาตโดยไม่ต้องมีการ ได้รับใบปลอดเชื้อโคโรนาไวรัสตามกฎหมายของประเทศไทยที่ต้องการในเวลานี้ นอกจากไม่ต้องกักตัวที่สนามบินสุวรรณภูมิแล้ว พวกเขาสามารถแพร่เชื้อต่อไปได้ แคว้นบาวาเรียที่กษัตริย์วชิราลงกรณ์อาศัยอยู่เป็นส่วนใหญ่ในแต่ละปีกับบรรดาฮาเร็มซึ่งประกอบด้วยผู้หญิงมากกว่า ยี่สิบ คน เป็นแคว้นที่มีการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนามากที่สุดในเยอรมนี ส่วนกษัตริย์วชิราลงกรณ์ได้บินขึ้นไปทางเหนือของเยอรมนีเพื่อหลบหนีการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาแหล่งข่าวยืนยัน เขาบินไปฮัมบูร์กเมื่อช่วงเช้าของวันนี้ มีคนบอกว่าจัสตินผล test ออกมาแล้ว เป็นลบไม่เป็นบวก สำหรับโควิด สิบเก้า แต่มีผล test เอช ไอ วี เป็น positive ไม่รู้จัสตินไหนไปคิดกันเอาเอง กำหนดเวลาที่ TG เก้าสองห้า จะถึงประเทศไทยคือเวลา ห้านาฬิกาสิบห้านาที และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เกิดขึ้น แฮชแท็กอันดับหนึ่งในโลกทวิตเตอร์ แฮชแท็กกษัตริย์มีไว้ทำไม กับ สี่ ผู้โดยสารพิเศษของ TG เก้าสองห้า จากเยอรมนี ต่อเรื่องราวดังกล่าวเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเชิญแสดงความคิดเห็นด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม channel เรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์สะท้อนความคิดเห็นชาวเน็ตไทยสู่คนไทยทั่วโลก ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ